สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรครับ
ปามี่ค่ะ
ปามี่แล้วเราอะครับ
โมบายค่ะ
แล้วอันนี้เป็นแฟนบุรีรัมย์พันธุ์แท้เลยใช่ไหมครับเชียร์มานานกันยังครับ
จะมานานค่ะเพราะบ้านอยู่บุรีรัมย์
โอ้โหแถวยาวมาก แล้วเราจะได้ดูไหมเนี่ย จะเท่าไหร่ดีครับ เรา
ผมว่า2-0ครับ
ไม่ให้เขายิงเลย แต่โห แล้วเราอะครับ
3-0ครับ
3-0โอ้โห อันนี้ก็ไม่ให้เขายิงอีก แล้วเราอะครับ
บียูแพ้ครับ
BU แพ้เอ๊ะยังไงเนี่ย <laughs> อันนี้เชียร์บุรีรัมย์เหรอครับ
จะเอาแต้มกลับบ้านให้
ก็แต่เนี่ยโหเราเอาน้อยมากเลยอะ <laughs> แล้วเราอะครับ 1-1เสมออีกแล้ว แล้วเราอะครับ
2-1เลยครับ
2-1ไงก็ต้อง ยังไงต้องเอากลับเนาะ
ยังไงต้องเอา
ไม่ได้เหรอ แฟนบอลครับตะโกนอะไรไม่รู้
มาตั้งครับที่ธีรทร ปล่อยออกมาถึงครับของทางลีออนล้มลีออนไหลเขาเสร็จยิงครับ1-0ครับตรงนี้โอ้โหบุรีรัมย์ได้ประตูในช่วงของ
เฮ้ยคนเยอะว่ะพี่โอนี้รถจอดตรงนี้แล้ว
ครับผมโยกระต่ายแสบครับ อันนี้ก็มากับใครครับ แนะนำตัวหน่อย
ผมเอฟกระต่ายแสบครับ
แล้วสองคนครับ แนะนำหน่อยครับ
อันนี้น้องทีมงานครับ ทันครับ และคุณนะ
อุ่นกระต่ายแสบครับ
โอเคครับ วันนี้เรา มาดูนัดตกค้างกันครับ แบงคอกครับรับการมาเยือนของบุรีรัมย์โอเค เดี๋ยวไปดูสนามครับใช่ใช่คนเยอะครับ
เยอะมากเลยวันนี้พี่โอ
อันนี้ฝั่งทีมเยือนครับ นี่ก็บุรีรัมย์ ว้าว
รบกวนลูกค้าติดต่อตรงเต็นท์แดง
นี่ครับ อันนี้บูธครับบูธบุรีรัมย์ บูธบุรีรัมย์ สวัสดีครับ อันนี้ชื่ออะไรครับ
ปามี่ค่ะ
ปามี่แล้วเราอะครับ
โมบายค่ะ
แล้วอันนี้เป็นแฟนบุรีรัมย์พันธุ์แท้เลยใช่ไหมครับเชียร์มานานกันยังครับ
จะมานานค่ะเพราะบ้านอยู่บุรีรัมย์
อ๋อบ้านอยู่บุรีรัมย์ทั้งสองคนเลยใช่ป่ะครับ
อ๋ออันนี้มากับเพื่อน
อ๋อมากับเพื่อนนะครับ แล้วว่าวันนี้ผลจะเท่าไหร่ครับ
อันนี้อ่ะนี่มาเก็บ3 แต้มค่ะ
มาเก็บ3 แต้มนะครับแล้วว่าสกอร์เท่าไหร่ดี
แล้วแบงคอกก็ 3-1ละ
อ๋อให้เขาด้วย
เขาด้วย
แต่เรายิง3เลยนะ แล้วเราอะครับ ตามเพื่อนยังไงก็เท่ากัน โอเคขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ นี่ฝั่งทีมเยือนครับบุรีรัมย์ นี่คือบรรยากาศครับ อันนี้คือภาพบรรยากาศครับ โอ้แถวยาวมากแล้วเราจะได้ดูไหมเนี่ย
นะคะสองข้อความจะเป็นเงินทอนนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ชื่ออะไรแนะนำตัว
สยามครับ
สยามชื่ออะไรครับ
ชื่อน็อตครับผม
อ๋อนี่เป็นหลานสุริยาโอเคครับแล้ววันนี้ผลเท่าไหร่ครับดูแล
น่าจะ แบงคอกชนะ 3-1 ครับผม
3-1 ใสๆ
ใช่ครับผม
โอเคให้เขาลูกหนึ่ง
ครับผม
แล้วเราครับ ครับแล้วคุณน่ะ
ขอชนะ 2-1 พอครับ
คุณนี่อยู่หลังไอ้นี่แน่นอนหลังโก
ครับพวกคุณต้าครับ
ดาวโอเคแล้วเดี๋ยวเชียร์ด้วยกันโอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอันนี้ชื่ออะไรครับชื่อน้อง น้องอะไรครับ
น้องกวินครับ
น้องกวินนะครับแล้วเราอะครับ
น้องต้นกล้า
น้องต้นกล้าเราอะครับ
แอร์บัสครับ
น้องอะไรนะครับ
แอร์บัสครับ
แอร์บัสโอ้โหแอร์บัสเลยใหญ่ น้องอะไรครับ
กีตาร์
กีตาร์บีจีด้วยใช่ไหมครับ <laughs> แล้วว่าวันนี้ผลจะเท่าไหร่ดีครับ
ผมว่า 2-0 ครับ
ไม่ให้เขายิงเลย แต่โห แล้วเราอะครับ
3-0 ครับ
3-0โอ้โหอันนี้ก็ไม่ให้เขายิงอีกแล้วเราอะครับ
บียูแพ้ครับ
บียูแพ้เอ๊ะยังไงเนี่ย <laughs> อันนี้เชียร์บุรีรัมย์เหรอครับ <laughs> ครับแล้วเราอะครับ
2-1
2-1แล้วเราครับชื่ออะไรครับ
โพทีค่ะ
วันนี้ว่าผลเท่าไหร่ครับ
2-1ก็ได้
ใครชนะใครชนะบุรีรัมย์
ทรูแบงคอก
อ๋อโอเคขอให้เป็นเช่นนั้นนะครับโอเคขอบคุณมากเลยครับเด็กๆครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อลุงครับลุง
อ๋อนี่ก็เป็นพ่อของเด็กๆเลยนะครับ
เนี่ยครับลูกชาย
อ๋อครับแล้วว่าวันนี้ผลจะเป็นไงครับแบงคอกกับบุรีรัมย์
แบงคอกบุรีรัมย์น่าจะ เสมอนะ
น่าจะเสมอนะครับฮะอ๋อพี่ให้เสมอเลย
เสมอเลยเสมอเลย
เสมอ 0-0 1-1 2-2
น่าจะ 1-1 1-1
ใช่แต่เด็กๆนี่ให้แบงคอกชนะกันเยอะเยอะเลยนะครับ <laughs> โอเคพี่ยังไงขอบคุณมากเลยครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเชียร์ด้วยกันนะครับโอเคครับพี่ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ลุง
ครับวันนี้มาเชียร์ทีมอะไร
แบงคอกครับผม
โอเคเท่าไหร่ดีวันนี้
1-0ครับผม
เดี๋ยวเราไปเชียร์ด้วยกัน
ครับผม
อันนี้ของขายครับของที่ระลึกของแบงคอกครับนี่เลยครับ สวัสดีครับ
ครับ
อันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อครับครับ
อันนี้เป็นแฟนพันธุ์แท้ของแบงคอกเลยนะครับ
ใช่ครับ
เชียร์มากี่ปีแล้วครับ
เชียร์มาประมาณ 5 ปีแล้ว
โอ้ก็ถือว่าเยอะเลยนะครับ แล้วว่าวันนี้ผลจะเป็นยังไงครับ เราว่า
เอาแบบเป็นกลางนะพี่
เป็นกลาง
ประมาณ 7-0 ครับ
โอ้โหเป็นกลางมากแล้วก็ไม่ให้เขายิงกันได้ด้วย
ไม่ให้ยิงครับบุกอย่างเดียวเลย
ขอให้เป็นเช่นนั้นนะครับโอเคครับพี่โอเคครับน้องโอเคขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ นี่ของขายครับ ครับ
สวัสดี
ครับอันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อเจมส์ครับ
แล้วเราอะครับ
ลีโอครับ
ครับแล้วว่าวันนี้ผลจะเป็นไงครับ
น่าจะ1-1ครับ
1-1ทำไมให้1-1อะครับ
เพราะว่าฟอร์ม เจ้าบ้านก็ดีสุดและตอนนี้ครับ
อ๋อครับ
แล้วก็น่าจะเอาแต้มกลับบ้านแค่ ดีสุด
แค่แต่เนี่ยโหเราเอาน้อยมากเลยอะ <laughs> แล้วเราอะครับ1-1เสมออีกแล้วแล้วเราครับ
2-1เลยครับ
2-1ไงก็ต้อง ยังไงต้องเอากลับเนาะ
ครับผมยังไงต้องเอากลับบ้าน
โอเคเดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวยังไงขอให้เป็นเช่นนั้นนะครับครับขอบคุณครับดูบอลสนุกนะครับครับสวัสดีครับ นะครับ
เชิญค่ะเข้าด้านในเลยค่ะสแตมป์แจกนะคะ
ครับ วันนี้เป็น BG เฉพาะกิจใช่ป่ะแนะนำตัวหน่อย
ครับชอบครับ
อันนี้เรามาเชียร์ทีมอะไรดี
ครับทั้งสองทีมเลย
โอเคป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันโอเคครับ
ให้รู้บอลสนุกสนุก
<laughs> ตรงไหนเนี่ย นี่บรรยากาศครับ นี่คือภาพบรรยากาศที่สนามธรรมศาสตร์ครับรังสิต ลูกก็กองเชียร์ทรูแบงค็อกครับ ส่งเสียงร้องอยู่บรรยากาศครับเป็นไงบรรยากาศไปแล้วยิง เป็นไงครับเสียงสุดยอดเลยครับวันนี้คนเยอะมากเพราะเป็นนัดใหญ่ใช่ป่ะต้อง
ใช่ครับผม
นี่บุรีรัมย์ครับบุรีรัมย์มาในใส่เสื้อสีขาวครับส่วนบียูก็แดงดำโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศครับเดี๋ยวมาติดตามกัน อันนี้ภาพบรรยากาศครับ ตอนนี้ก็ยังเสมอกันอยู่ ตั้งแต่แบงคอกเจ็บครับ ปลุกระดมหน้าดู กรรมการโดนโหครับ ที่แล้วเลยนะ
ครั้งที่แล้ว ยูโร ครั้งที่แล้วลูกรักยิงปัดซ้ายทำกำแพงแตก
ไม่จำได้เหรอ
มาแล้ว มาแล้วลูกรัก โอ้
เอาแต่มุม โอ้ย ตายตาย โอเตะไม่ขึ้น
นาที
2 นาทีเหรอ หมดเวลาครับเสมอกันอยู่0-0นี่คือภาพบรรยากาศครับ
ช้าไปก้าวหนึ่ง
เกือบไปแล้ว ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ไม่ได้ ได้ครับทีนี้ก็กองเชียร์ก็โหนะครับอยากให้ดู VR แต่กรรมการเขาไม่ดู โหนะครับ ช่วงนี้กรรมการโดนโหหนัก แฟนบอลครับตะโกน อะไรไม่รู้
อีกอ
อะไรโอน
อีกอ อีกออีกอ
ตอนนี้ตะโกนกันลั่นสนามครับ
อีกอก็บางอีกออยู่นะ โอ้ยแฮนด์บอล เวียทำงานดูเวียดูเวีย
กองเชียร์ก็ตะโกนขี้โกงกันบ่อยมาก <laughs> กรรมการครับกรรมการเป็นไรครับ วันนี้กรรมการเต่าได้น่าผิดหวังมาก <laughs>
เอาจ้ะ
ธีรทรครับ ลง
อ้าวลืมเหรอ
แม่งแซงอ่ะ ใช้เวลา7 นาทีครับ
บอลกลับมาตั้งครับที่ธีรทร เปิดมาถึงครับของทางลีออนล้มลีออนไหลเข้าเส้นจริงครับ1-0ครับตรงนี้โอ้โหบุรีรัมย์ได้ประตูในช่วงท้ายเหลืองก็เหลืองครับไม่สนแล้วครับ
บุรีรัมย์นำ1-0ครับ
แอบพี่วิ่งไปเถอะวิ่งไปที่อื่นก็ได้ค่ะ
อันนี้บุรีรัมย์ก็นำไป1-0จากเข้าเสร็จครับ ใบแดงเหรอใครโดนอ่ะ
เหลืองสองนะ
หรอ โดนใบแดงครับแบงคอก
รับลึกไปหน่อย
หมดเวลาการแข่งขันครับ หมดเวลาการแข่งขันครับบุรีรัมย์ก็ ชนะแบงคอกยูไนเต็ดไป1-0นี่ครับภาพบรรยากาศมาดูนัดตกค้างกับพี่ๆน้องๆครับอันนี้ครับมาดูกับน้องๆด้วยครับมาดูนัดตกค้าง ก็ขอแสดงความดีใจกับบุรีรัมย์ด้วยนะครับที่เก็บชัยชนะได้ช่วงทดเวลาใช่ไหมพี่โชค
ใช่
โอเคครับก็มันเป็นเหมือนงูกินหางนะที่พี่บอกนะ
ใช่ใช่ดีครับดีบอลจะได้ลงเล็กสอง
โอเค ได้เดี๋ยวรอติดตามเลสต่อครับเดี๋ยวผมจะพาไปทั่วประเทศไทยโอเคแล้วเจอกันครับ บอลจบโอ้ไม่จบ เสียใจไหม
ไอ้นี่บียูเทียมนะพี่
อะไรนะ
บียูเทียม
ใช่บียูเทียม
อันนี้มันรัสเซีย
นี่ภาพบรรยากาศครับนี่ก็กองเชียร์แบงคอกยูไนเต็ดครับ ยังให้กำลังใจนักเตะอยู่ร้องเพลงครับให้กำลังใจนักเตะ ถึงแพ้แต่ยังไงก็แฟนบอลก็ยังสนุกเหมือนเดิมครับดูครับ ไปแล้วครับ โดนก็บุรีรัมย์ครับ เฮ้ยเชียร์กี่ทีมเนี่ยเราเอ้ยแน่นอนดูเสื้อเลยแน่นอน มาดูเฉยโอเค